สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะพาพี่น้องเข้าครัวนะครับ ทำกับข้าวหาแนวแซ่บครับพี่น้อง แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง นี่แหละครับวัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้ครับ มีข่าตะไคร้พริก กระเทียม ผักกระแยง แล้วก็ปลาช่อนตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ใส่พริกครับ กระเทียม ข่าตะไคร้ที่เราหั่นไว้ครับลงไปในครกครับผม แล้วก็พร้อมตำเลยครับพี่น้องครับ ตำให้ละเอียดนิดนึงครับใครชอบละเอียดก็ตำละเอียดใครไม่ชอบละเอียดก็ ตำพอให้มันแตกครับผม ตำเลยครับ ตั้งหม้อไว้ให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับตะไคร้ใส่ตะไคร้ลงไปครับ ครับผมเมื่อตำเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ รอให้เดือดครับ นี่แหละครับมะขามเปียกใส่ลงไปครับ น้ำเดือดแล้วครับใส่ไฮไลท์ของเราลงไปครับปลาคอใหญ่ครับ ปรุง ใส่ลงไปแล้วครับ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ปรุงรสด้วยผงนัวนะครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้องใส่ลงไปเลยครับใส่หลายๆครับจะได้แซ่บๆครับ จวด ครับผมตามด้วยรสดีครับลงไปเลยครับ แซ่บ นี่แหละครับ ตามลงไปด้วยน้ำปลาร้าครับ ใส่ ลงไปให้เพิ่มรสชาติความนัวนะครับ ใกล้จะอร่อยแล้วพี่น้อง ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับพี่น้องครับนิดๆหน่อยๆนะครับพอหอมๆครับเดี๋ยวเค็ม นี่แหละครับไฮไลท์ของเรา ผักกระแยงครับขาดไม่ได้เลยครับต้มปลาครับ ใส่ลงไปพี่น้องแซ่บตับครับพี่น้อง ใส่ลงไปไว้สักพักนะครับ นี่แหละครับต้มเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ พร้อมแซ่บแล้วครับพี่น้องมาครับแซ่บเก่าครับพี่น้อง